ชาดก คือเรื่องราวของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ครั้นที่พระองค์เสวยพระชาติเป็นพระโพธิสัตว์ สวัสดีครับคุณผู้ชมผู้ฟังทุกๆท่าน ก็พบกับลุงเจอีกเช่นเคยกับเรื่องเล่านิทานชาดก ว่าด้วย ธรรมเหมือนน้ำ บาปเหมือนเหงื่อไคล เรื่องราวในครั้งนั้นจะเป็นเช่นไร เราไปรับชมรับฟังกันเลยครับ มีหนุ่มเมืองสาวัตถีคนหนึ่ง ได้ออกบวช แต่กระนั้น เขาก็ยังมีความกลัวต่อความตาย ซึ่งเรื่องนี้ก็ได้กลายเป็นหัวข้อในการสนทนาของภิกษุกลุ่มหนึ่ง ซึ่งในขณะนั้น พระศาสดา ทรงผ่านมาพอดี พระองค์ทรงตรัสถามขึ้นว่าภิกษุทั้งหลาย พวกเธอสนทนากันด้วยเรื่องอะไร เราภิกษุกลุ่มนั้น ได้บอกเรื่องราวที่ตนสนทนากันนั้นให้พระองค์ทรงทราบ เมื่อพระองค์ทรงทราบก็ถามกับภิกษุ ที่มีความกลัวผู้นั้นว่า ดูก่อนภิกษุ เธอนั้นกลัวตายจริงหรือ ภิกษุผู้นั้นก็ได้รับกล่าวว่า จริงพระเจ้าค่ะ ไม่ใช่แต่ในปัจจุบันนี้เท่านั้น แม้ในชาติก่อน ภิกษุนี้ก็กลัวตายเหมือนกัน และพระองค์ ก็นำเรื่องราวในอดีตในครั้งนั้น มาเล่าดังนี้ ในอดีตกาลเมื่อครั้งที่พระเจ้าพรหมทัต ครองราชสมบัติในนครพาราณสี พระโพธิสัตว์ได้กำเนิดในท้องของแม่หมู จนกระทั่ง แม่หมูออกลูกมาสองตัว ในวันหนึ่ง แม่หมู ได้พาลูกทั้งสองมานอนในหลุม ขณะนั้น ก็ได้มีหญิงชรา ที่กำลังกลับมาจากการเก็บฝ้าย เดินผ่านมาทางนี้พอดี เมื่อแม่หมูได้ยินเสียงเท้าเดินผ่านเข้ามา ก็เกิดความกลัวได้วิ่งหนีเข้าไปในป่า ทิ้งลูกทั้งสองตัวเอาไว้ ด้านหญิงชราเดินมาจนถึงหลุมที่มีลูกหมูสองตัวนอนอยู่ โอ้ เกือบเหยียบแล้วไหมล่ะ เจ้ามาจากไหนกัน ทำไมมานอนสองตัวกันอยู่แบบนี้ หญิงชราเอ่ยขึ้น พร้อมกับใช้สายตามองหาแม่หมู แต่ก็ไม่มีวี่แววแม้แต่น้อย หญิงชราอุ้มลูกหมูทั้งสองใส่ในตะกร้าที่เต็มไปด้วยฝ้าย แล้วเดินทางกลับบ้าน เมื่อมาถึงบ้าน หญิงชราได้ตั้งชื่อให้ลูกหมูทั้งสองว่า มหาตุนทิกะ ผู้เป็นพี่ จุนตุนทิกะ เป็นหมูผู้น้อง หญิงชราไม่มีลูก ได้เลี้ยงลูกหมูทั้งสอง เปรียบเสมือนกับลูกแท้ๆของตน จนกระทั่งวันเวลาผ่านไปเมื่อทั้งคู่เติบใหญ่ มีร่างกายอ้วนท้วนอุดมสมบูรณ์ ชาวบ้านบางคนก็เริ่มทาบทามกับหญิงชรา เรื่องจะซื้อหมูทั้งสองจากนาง แต่ด้วยความรัก นางจึงปฏิเสธเรื่อยมา จนกระทั่งวันหนึ่ง ในงานมหรสพ มีพวกดื่มสุรากำลังคลึกครื้น นั่งกินสุรากับแกล้มกันจนหมดเกลี้ยงจาน จนมีคนหนึ่งในกลุ่มได้เอ่ยขึ้นว่า เฮ้ย ไปหากับแกล้มมาอีกสิ จะไปหาที่ไหนล่ะตอนนี้ มันไม่มีมันหมดแล้ว ด้วยความอยากกินเนื้อ จึงได้คิดกันว่าจะทำอย่างไรดี เฮ้ย ได้ยินมาว่าที่บ้านหญิงชราที่อยู่ท้ายหมู่บ้านของเรา เขาเลี้ยงหมูไว้สองตัว อ้วนกำลังดีเลย จริงเหรอ ถ้าเช่นนั้น พวกเราไปที่บ้านยายนั่นเถอะ จากนั้นเรานักเลงสุราก็พากันเดินทางไปยังบ้านของหญิงชรา พอเมื่อมาถึงบ้านของหญิงชรา ยายยายยาย พวกเราจะขอซื้อหมูสักตัวได้ไหม หญิงชราจึงบอกปฏิเสธคนกลุ่มนั้นไป ฉันไม่ขายหรอก หมูทั้งสองตัว ฉันเลี้ยงมาตั้งแต่เล็ก ฉันรักเหมือนลูกเหมือนหลาน แม้นพวกนักเลงสุราจะอ้อนวอนขนาดไหน ก็ไม่อาจทำให้หญิงชราใจอ่อนได้ เมื่อไม่ได้ผล นักเลงสุรากลุ่มนั้น ก็ชวนกึ่งบังคับให้หญิงชรา ด้วยกันกับพวกตน เมื่อหญิงชราเริ่มเมาแล้ว คนกลุ่มนั้นก็เริ่มถามอีกรอบหนึ่ง แล้ววางเงินใส่มือของหญิงชรา เมื่อหญิงชรารับเงินเอาไว้ ได้เอ่ยปากขึ้นว่า ยายไม่อาจจะขายหมูที่ชื่อมหาตินทิกะได้นะ พวกแกจงพากันเอาจุนตินทิกะไป แล้วหมูสองตัวของยายอยู่ที่ไหนเล่า ที่กอไผ่โน่น ถ้างั้นยายเรียกให้พวกเราหน่อย พวกนั้นจะมาก็ต่อเมื่อมีอาหารในราง แล้วหญิงชราก็ยื่นมือไปข้างหน้า ค่าอาหารลูกหมูสองตัวต้องจ่ายมาด้วย พวกนักเลงสุราก็ยอมจ่ายแต่โดยดี หญิงชรารับค่าอาหารนั้นแล้วจัดการจัดเตรียมข้าวเทใส่ราง แล้ววางไว้ที่ใกล้ประตู และยืนอยู่ใกล้ๆพวกนักเลงสุราที่ถือบ่วงอยู่ในมือ จากนั้นเขาก็เรียกลูกหมูของตน ลูกจุนทิกะมากินข้าวเร็ว มหาตุนทิกะได้ยินเสียงเรียกแบบนั้น ก็รู้ว่าต้องมีอะไรเกิดขึ้นเป็นแน่ๆ ก่อนหน้านี้ แม่ไม่เคยเรียกจุนตุนทิกะมาก่อนตน จากนั้น ก็หันไปพูดคุยกับหมูน้องชาย วันนี้ คงจะเกิดเหตุไม่ดีกับเราทั้งสองเป็นแน่ ถ้าอย่างนั้น น้องจะออกไปดูก่อน ว่าข้างนอกเป็นอย่างไร หมูน้อง ก็เดินออกมาจากกอไผ่ แล้วแอบดูอยู่ที่ต้นไม้ ภาพเบื้องหน้า มีกลุ่มคนดื่มสุราถือบ่วงยืนอยู่คู่กับแม่ จุนตุนทิกะ ก็รู้ได้ทันทีว่า วันนี้เราตายแน่ จึงหันหลังตัวสั่นกลับไปหาพี่ชาย มหาตุนทิกะเห็นเช่นนั้น ก็ได้ถามน้องชาย ทำไมเจ้าตัวสั่นแบบนี้ เห็นอะไรมา เล่าให้พี่ฟังบ้างได้ไหม วันนี้แม่ได้ให้ข้าวสวย แล้วมีคนยืนถูบ่วงอยู่ข้างๆแม่ เมื่อก่อน มักให้เรากินข้าวต้มที่ปรุงด้วยลำ แต่ตอนนี้ ในรางอาหารเต็มไปด้วยข้าวสวยล้วนๆ จากนั้น มหาตุนทิกะ ระลึกถึงบารมีทั้งหลาย แล้วทำเมตตาบารมีให้กำเนิดขึ้น พร้อมยกบทแรกขึ้นมาเป็นตัวอย่าง เสียงนั้นดังก้องไปทั่วพาราณสี พระราชาแห่งเมืองพาราณสี และชาวเมืองต่างพากันตามหาที่มาของเสียงนั้น ด้านนักเลงสุรา ก็พากันทิ้งบ่วง แล้วยืนฟังธรรม หญิงชราหายเมาเป็นปลิดทิ้ง มหาสัตว์ได้กล่าวปรารภเทศนาแก่จุนตุนทิกะ ท่ามกลางมหาชน จุนตุนทิกะหันไปถามพี่ชาย ห้วงน้ำอะไรหนอ ที่ไม่มีโคลนตม อะไรที่เรียกว่าเหงื่อไคล อะไรที่เรียกว่าเครื่องลูบไล้ กินอะไรไม่ขาดหายมาแต่ไหนแต่ไร มหาสัตว์ได้ยินคำถามนั้น จึงกล่าวขึ้นว่า ถ้าเช่นนั้นเธอจงฟังให้ดี ห้วงน้ำ คือพระธรรมไม่มีโคลนตม บาปเรียกว่าเหงื่อไคล และศีล เรียกว่าเครื่องลูบไล้แต่ไหนแต่ไรมา กลิ่นของศีลนั้นไม่ขาดหายไปไหน เราชนผู้ไม่รู้ ผู้ฆ่าสัตว์กินเป็นปกติจะเพลิดเพลินใจ ส่วนผู้รักษาชีวิตสัตว์ไม่ฆ่าสัตว์เป็นปกติ จะไม่เพลิดเพลินใจ เมื่อวันคืนเดือนเพ็ญมีพระจันทร์เต็มดวงแล้ว เราชนผู้เริงใจอยู่เท่านั้น จึงจะสละชีพได้ บัณฑิตในสมัยก่อนทั้งหลาย เรียกบาปเป็นเหงื่อไคล เพราะเป็นเช่นเหงื่อไคล บาปนี้นั้น มีอย่างเดียวคือกิเลสเครื่องประทุษร้ายใจ บาปมีมากอย่างคืออกุศลธรรมทั้งหลาย ที่จำแนกได้คือ โลคะ โทสะ โมหะ ศีล ไม่ว่าจะเป็นศีลห้าหรือศีลสิบ บัณฑิตทั้งหลายเรียกศีลนี้ว่าเป็นเสมือนเครื่องลูบไล้ กลิ่นของศีลนั้นไม่ขาดหายแผ่ไปทั่วโลก หอมยิ่งกว่าเหล่าดอกไม้ทั้งหลาย คนผู้ไม่มีความรู้ทั้งหลายเหล่านี้ เมื่อฆ่าสัตว์จนเพลิดเพลิน ปกติกรรมนี้จะทำให้ไปเกิดในนรก และเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน ถึงแม้จะเกิดเป็นมนุษย์ก็จะมีอายุน้อย คนโง่ย่อมสำคัญบาปว่าเป็นเหมือนน้ำผึ้ง ตลอดเวลาที่บาปยังไม่ให้ผล แต่เมื่อใดบาปให้ผล เมื่อนั้นคนโง่ก็จะเข้าถึงทุกข์ เธออย่าเศร้าโศกอย่าร้องไห้ ขึ้นชื่อว่าความตายไม่ใช่เฉพาะเราเท่านั้น แม้สัตว์ที่เหลือทั้งหลายก็มีความตาย มหาสัตว์แสดงด้วยเสียงอันไพเราะ ด้วยพุทธลีลาอย่างนี้แล้ว ชุมนุมชนมีการปรบมือ และเสียงสาธุการดังก้องไปทั่วฟากฟ้า พระเจ้าพาราณสี ทรงบูชาพระโพธิสัตว์ด้วยราชสมบัติ ประทานยศแก่หญิงชรา ทรงรับเอาหมูทั้งสองตัวไว้ ทรงให้อาบด้วยน้ำหอม แล้วให้ห่มผ้า ประดับแก้วมณีที่คอ แล้วทรงนำเข้าไปสู่พระนคร สถาปนาไว้ในตำแหน่งราชบุตร ทรงประคับประคองด้วยบริวารมาก พระโพธิสัตว์ได้ให้ศีลห้าแก่ข้าราชบริพาร และชาวนครพาราณสี รวมทั้งชาวกาสี ต่างพากันรักษาศีลห้าศีลสิบทุกคน พระโพธิสัตว์ได้แสดงธรรมแก่ชนเหล่านั้นทุกวัน เมื่อมหาสัตว์นั้นยังมีชีวิตอยู่ ขึ้นชื่อว่าการโกงไม่มี ในกาลต่อมาพระราชาสวรรคต ฝ่ายมหาสัตว์ให้ประชาชนได้ถวายพระเพลิงพระสรีระของพระองค์ แล้วให้จาริกคัมภีร์วินิจฉัยคดีไว้ แล้วบอกว่าท่านทั้งหลายต้องดูคัมภีร์นี้พิจารณาคดี แล้วแสดงธรรมแก่มหาชน ว่าโดยความไม่ประมาท แล้วมหาตุนทิกะก็ได้เข้าป่าไปพร้อมกับจุนตุนทิกะ ผู้คนทั้งหมดต่างพากันร้องไห้คร่ำครวญ โอวาทของพระโพธิสัตว์ครั้งนั้น เป็นไปถึงหกหมื่นปี ขอขอบพระคุณทุกๆท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังตั้งแต่ต้นจนจบ แล้วเราจะมาพบกันใหม่ในคราวหน้า สำหรับในวันนี้ขอให้ทุกๆท่านโชคดีมีความสุข คิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดขอให้สมดังใจมุ่งมั่นปรารถนา สำหรับในวันนี้ สวัสดีครับ